เดือนมกราคม 2569 กำลังจะเปลี่ยนไป คำทำนายนี้จะขึ้นสู่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เลยนะคะ มันมีดาวขยับนะคะ ก็คือดาวพุธนะคะ ขยับเข้าไปสู่ราศีกุม ธรรมชาติของดาวพุธคือการสื่อสาร คือเอกสาร คือสัญญา คือการพูดการจาการ connection การประชาสัมพันธ์ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้อง พุธจรไปเจอดาวราหู ซึ่งเป็นคู่ศัตรูใหญ่ คนเกิดวันอาทิตย์ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะ จะสื่อสารอะไรกับผู้ใหญ่ขอให้ระมัดระวังเลย ดาวเข้าตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม 69 คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ การสื่อสารใดๆก็แล้วแต่อย่าเอาแต่ใจนะคะ โดยเฉพาะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง คนเกิดวันอังคาร ดูแลสุขภาพตนเองให้มั่นเหมาะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าชีวิตเรามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ มันเป็นช่วงของดวงดาวที่เดิน แล้วดวงดาวที่เดินก็ส่งกระแสมาให้เรา คนเกิดวันพุธกลางวัน ก็ระมัดระวังเรื่องคนที่จะทำให้ท่านมีปัญหาคือ 1 ตัวท่านเอง ข้อ 2 คนในครอบครัวหรือคนที่ใกล้ชิดที่สุด คนเกิดวันพฤหัสบดี ระวังความเข้าใจที่ผิดพลาดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้าท่านกำลังเพียรพยายามที่กำลังจะเติบโตอยู่ ก็ต้องดูว่าพื้นดวงของท่านแข็งแรงแค่ไหน คนเกิดวันศุกร์เป็นปัญหาหนักมากนะคะ เป็นปัญหาหนักจริงๆ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านว่าจะหนักในเรื่องอะไร บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยหนัก บางคนตกจากตำแหน่ง บางคนเรื่องทรัพย์สินสมบัติ เรื่องที่อยู่อาศัยไหม ก็ไปว่ากันที่พื้นดวงของท่านนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย มันเป็นคู่คดีความ จะทำอะไร จะเจรจาอะไรกับใครก็ขอให้ ถ้าทนได้ก็ขอให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ ก็อาจจะผ่านไปด้วยดี คนเกิดวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนจะมีเรื่องของการที่ท่านทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันจะก่อเกิดปัญหา นี่แค่ดาวพุธดวงเดียวซึ่งเข้าไปสู่ราศีกุม ซึ่งดาวราหูเจ้าของบ้านเขาอยู่ แล้วมิหนำซ้ำ ต้นเดือนกุมภาพันธ์พุธยังจรไปเจอดาวเสาร์อีกด้วยนะคะ พุธจรไปเจอดาวเสาร์อีกด้วย ซึ่งจะทำให้ ดาวพุธเนี่ยเสียเปรียบหนักเข้าไปอีก ดังนั้นจะเสียเปรียบเรื่องอะไรก็กล่าวมาทั้งหมด นะคะ ส่วนเรื่องราวอย่างอื่นก็ ไม่ถึงกับน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นักนะคะ น่าเป็นห่วงเท่าไหร่รัก แล้ว ท่านที่เป็นชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะเลย ก็ดูแลตนเองนะคะ คนเกิด คนราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็เป็นหนึ่งมันเป็นเคราะห์กรรมที่ต้อง เพียรพยายาม ที่จะต้องเอาตัวรอดให้ได้เลยนะคะ คนเกิดราศี เมถุนลัคนาเมถุน คือ ความคาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือการที่ท่านเพียรพยายามที่จะสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนที่บอกว่าดาวคู่ศัตรูใหญ่มันเข้าจรเจอกัน ก็ทำอะไรด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วที่สำคัญดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของท่านด้วยนะคะ คนเกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎ ถ้ามีการเจรจาในเรื่องของการเงินการรายได้การ แบ่งปันบางสิ่งบางอย่าง ก็ขอให้พิจารณาว่ามุมนั้นน่ะมันคือส่วนที่จะทำให้เรามีปัญหาอุปสรรค แล้วก็ระวังที่เราจะไปเชื่อมโยงกับญาติของทางสามีด้วยนะคะญาติของทางสามีด้วยว่าเราอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานา คนเกิดราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ก็เรียกว่าเจอคู่เวรคู่กรรม นะคะ เจอคู่เวรคู่กรรมเลย เจอใครหรืออยากจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ คนเกิดราศีกันลัคนากันปัญหาเกิดแน่นะคะ ปัญหาเกิดแน่ แต่ปัญหาอะไรนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลอีกที แล้วก็ไปชิ่งกับวันเกิดของแต่ละบุคคล คนเกิดราศีตุลลัคนาตุลจะลงทุนจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ หรือแม้แต่จะเซ็นสัญญา หรือจะร่วมหุ้นลงทุนอะไรขอให้เคร่งครัดในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของการเซ็นเอกสาร หรือถ้าบอกว่าใครที่จะนำปัญหามาให้ท่านเป็นหลักถ้าเป็นบุคคลก็คือ1ลูกหลานบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ที่อ่อนเยาว์กว่า คนเกิดราศีพิจิกลัคนาพิจิกในครอบครัวครัวเรือนไม่สงบสุข คนเกิดราศี ธนูลัคนาธนูติดต่อสื่อสารหรือ connection อะไรกับใครเดินทางไปไหนมาใกล้ไกลก็ขอให้ระมัดระวัง คนเกิดราศีมังกรลัคนามังกร1เรื่องเงินนะคะ ข้อ2เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องของตำแหน่งงาน คนเกิดราศีกุมลัคนากุม คือท่านจะรู้สึก มีหลายเวอร์ชั่นตอนนี้นะคะ มีหลายเวอร์ชั่นมาก แต่เวอร์ชั่นแต่ละเวอร์ชั่นมันเหมือนดาวแย่งซีนกันนะคะ ดาวแย่งซีนกัน ก็ขอให้ดูแลตนเองเป็นหลัก คนเกิดราศีมีนลัคนามีน ก็เรียกว่า ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นโดยท่านไม่นึกไม่ฝัน ถ้าจะมีปัญหาว่าเกิดคู่กรณีหรือ คนที่เรามีพันธสัญญาบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะหักหลังเราก็ได้ อันเนี้ยแค่ ดาว พุธเข้าสู่เรือนของดาวราหูคู่ศัตรู แล้วมันมีดาวมุมอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ ก็คือมันก็คงจะมีเรื่องดีแต่ละราศีอยู่บ้าง อันเนี้ยขอใช้เป็น คำทำนายที่ดาวพุธเข้าไปสู่เรือนของดาว ราศีกุม ดาวราหูเป็นเจ้าเรือน ก็หนักเบาก็ดูแลตนเองนะคะ คร่าวๆตามที่ทำนายออกไปในส่วนของละวันเกิดและก็แต่ละราศีค่ะ